เทโจก็เดินครุ่นคิดไปมาจะบอกฟาเต้อย่างไรดีไม่รู้เขาจะตอบสนองอย่างไรบ้างฝ่ายฟาเต้ก็เดินมาครุ่นคิดเปิดประตูห้องเข้ามาต่างฝ่ายก็ต่างมองหน้ากันเขาตัดสินใจจะบอกเทโจทั้งคู่ก็ต่างเอ่ยขึ้นพร้อมกันต้องการจะพูดด้วยต่างฝ่ายต่างก็โยนให้พูดก่อนเขาหันไปเดินชนโต๊ะเขาก้มลงหยิบเก็บของเทโจเข้าไปช่วยเธอได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงเธอสงสัยเพราะไม่มีน้ำหอมกลิ่นนี้เทโจจะเข้ามาดมกลิ่นเขาก็ดึงเธอออกบอกใช่มันน้ำหอมผู้หญิงผมมีชู้กับคนอื่นผมไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณผมนอกใจคุณเทโจก็ตกใจเขาก็ถามว่าคุณกำลังคิดเหมือนกันใช่ไหมเทโจบอกว่าไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นมีสายเข้ามาแจ้งว่าโค้ชเซอร์เจออุบัติเหตุเขาวางสายและออกไปทันทีจัสมินโทรหาเขาแต่เปลี่ยนใจคิดว่าจะโทรหาเทโจพอดีได้ยินดีราชเข้ามาคุยสาธิตเกี่ยวกับเทโจที่ยังไม่สะดวกสอนการบ้านสาธิตขอให้ดีราชขอให้จัสมินสอนการบ้านแทนในคืนนั้นเทโจก็รอฟาเต้จัสมินโทรหาฟาเต้แต่ไม่รับกังวลว่าจะทำอย่างไรดีเธอก็โทรหาเทโจแต่เทโจนอนปิดเสียงโทรศัพท์ไว้จัสมินคิดว่าฟาเต้อาจจะบอกทุกอย่างแก่เธอแล้วทำให้เทโจไม่รับสายที่ห้องน้ำในตอนเช้าฟาเต้เปิดฝักบัวเทน้ำทิ้งไม่กล้าออกมาเผชิญหน้าเทโจเทโจที่แต่งตัวอยู่ไม่รู้ว่าเขากลับมาตอนไหนเธอก็กังวลว่าควรบอกเขาว่าเธอไม่ได้สงสัยเขากรูปีเข้ามาบอกเทโจว่ามีคนมาพบด้านนอกลุงคูรณาและภริยานั่งพูดคุยกับทางครอบครัวถึงลูกสะใภ้ของครอบครัวมาฮีมาบอกฟาเต้ว่าลุงคูรณากับภรรยามาพบเขากับเทโจฟาเต้ก็ตกใจและเป็นกังวลเขารีบวิ่งออกไปทันทีเห็นเทโจที่กำลังถือถาดน้ำชาเดินไปอย่างพวกเขาจึงวิ่งเข้ามาชนจนถาดชาก็ตกเกลื่อนพื้นทุกคนหันมามองตกใจเขาเอ่ยขอโทษเทโจเทโจบอกไม่เป็นไรฟาเต้ก็ยืนบังเทโจไว้ไม่ให้ลุงเห็นย่าก็ตำหนิเขาที่เร่งรีบเสมอมาฮีเสนอตัวทำความสะอาดฝ่ายกรูปีก็พาเทโจไปเตรียมชาชุดใหม่ฟาเต้เข้ามาทักทายลุงและป้าฝ่ายลุงก็เอ่ยว่าเขาได้บอกแล้วว่าจะพาป้ามาพบคุชเบียร์สงสัยถามเพื่อนว่าคุยกับฟาเต้ตอนไหน ฟาเต้ก็ร้อนรนชวนลุงคุยถึงเรื่องสถาบันของเขาและจะพาไปชมย่าบอกให้ลุงพบเทโจก่อนฝ่ายลุงก็บอกได้พบเธอเมื่อวานนี้และให้พรด้วยมาฮีที่ทำความสะอาดได้ฟังก็สงสัยเพราะเทโจอยู่กับเธอตลอดเทโจก็นำถาดชาออกมาถามมาฮีว่าฟาเต้พาลุงไปที่ไหนมาฮีบอกไปสถาบันการศึกษาเทโจบอกกุญแจรถอยู่ในบ้านมาฮีก็นำกุญแจออกมาให้ฟาเต้เธอถามว่าลุงเห็นเขากับเทโจอยู่ด้วยกันได้อย่างไรในเมื่อเทโจอยู่กับเธอฟาเต้ก็พูดติดตลกว่าลุงคงจะแก่แล้วอาจจะเห็นเป็นคนอื่นจัสมินอยู่ที่วิทยาลัยเทโจลงรถจัสมินจะหันเดินไปเทโจก็หยุดจัสมินถามว่าจะรีบไปไหนจัสมินก็อ้ำอึ้งเทโจบอกมีเรื่องจะคุยด้วยและพากันไปที่โรงอาหารเทโจได้กลิ่นน้ำหอมคล้ายกลิ่นที่ติดเสื้อฟาเต้เมื่อวานนี้ก็สงสัยจัสมินอ้ำอึ้งก่อนจะบอกว่ามันเป็นน้ำหอมที่เธอใช้เป็นประจำแล้วเกิดอะไรขึ้นเทโจขอให้จัสมินนั่งบอกมันเป็นกลิ่นเดียวที่ติดกับเสื้อของฟาเต้เมื่อวานนี้จัสมินตกใจถามว่าหมายถึงอะไรเทโจบอกเธอและฟาเต้กำลังเข้าใจผิดเทโจเล่าว่าเธอถามฟาเต้เกี่ยวกับน้ำหอมผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าเขามีชู้กับใครบางคนจัสมินก็ทำแก้วชาหลุดมือเทโจก็มองจ้องจัสมิน จัสมินถามว่าฟาเต้กับใครเทโจบอกเขาโกรธเมื่อเธอสงสัยเขาเธอไม่เคยมีน้ำหอมกลิ่นนั้นจึงได้ถามเขาจัสมินบอกแบรนด์นี้ดังมากและไม่แพงสาวๆในวิทยาลัยหลายคนก็ใช้กลิ่นนี้บางทีเขาอาจจะเดินชนกับใครบางคนก่อนจะอ้างขอตัวว่ามีเรียนพิเศษคนขับรถก็นำของขวัญที่สั่งมาส่งให้เทโจบอกเราจะไปที่หมู่บ้านใกล้ๆเธอคิดว่าแคนดี้คงจะมีความสุขที่เห็นของขวัญเซอร์ไพรส์นี้เทโจไปที่บ้านของซิมรันซิมรันก็หาน้ำมาให้เทโจให้ซิมรันนั่งเธอบอกมีของขวัญมาให้แคนดี้ซิมรันบอกเมื่อคืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนถามเทโจว่าได้บอกใครหรือไม่เทโจปฏิเสธซิมรันก็เอ่ยขอบคุณเทโจก็บอกว่าจะบอกเรื่องนี้กับฟาเต้ขอให้ซิมรันไม่ต้องกังวลเขาจะจัดการมันได้อย่างแน่นอนฟาเต้ขับรถตามจัสมินขอให้เธอขึ้นมานั่งในรถเธอไม่สนใจเขาก็ลุกขึ้นยืนบนรถจับหูลุกขึ้นนั่งเอ่ยขอโทษเธอก็หันขอให้เขาอย่าได้ทำตัวน่ารักเขาก็ถามว่าทำไมเธอบอกจะไม่ยอมตกหลุมรักคำพูดหวานๆของเขา จัสมินก็ล้อเขาเรื่องความสัมพันธ์กับใครบางคนและกลิ่นน้ำหอมเขาก็สงสัยว่ารู้ได้อย่างไรเธอก็บอกว่าอย่าลืมว่าเธอกับเทโจเป็นพี่น้องกันและเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันเทโจมาพบเธอแต่ก็ไม่ต้องกังวลเธอได้จัดการทุกอย่างไปเรียบร้อยเทโจออกจากบ้านซิมรันซิมรันเห็นใครบางคนอยู่ชั้นบนเธอก็รีบวิ่งขึ้นไปถามว่าทำไมคุณถึงได้ซ่อนตัวอย่างน้อยเทโจเป็นคนใจกว้างฟาเต้บอกจัสมินว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะบอกเทโจและครอบครัวขอให้เวลาเขาหน่อยจัสมินตกลงแต่เธอไม่อยากจะรอนานไปมากกว่านี้เขาก็กอดและเอ่ยขอบคุณเธอเธอบอกให้เลิกเป็นสามีที่ดีและให้บอกใบ้เทโจให้รู้ว่าคุณรักฉันฟาเต้บอกเทโจจะสงสัยจัสมินบอกให้ปล่อยสงสัยไปและตัวเธอก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างแล้วเทโจจะขอโทษคุณอย่างแน่นอนว่าแล้วก็ยื่นน้ำหอมนี้ให้เขาให้มอบน้ำหอมนี้ให้เทโจให้ทำตามที่เธอบอกทั้งสองก็พากันขึ้นรถออกไปเทโจทำงานคูชเบียเข้ามาถามเทโจบอกเธอกำลังตรวจสอบบัญชีอัมริกที่เดินเล่นเกมอยู่คูชเบียขอให้มาช่วยเทโจอัมริกถามฟาเต้อยู่ที่ไหนเทโจบอกไม่รู้เธอก็โทรหาแล้วแต่เขาไม่รับสายอาจจะยุ่งอยู่อัมริกหยิบมือถือเทโจจะโทรหาฟาเต้จัสมินนั่งซบไหล่เขาอยู่หน้ากระโปรงรถบอกว่าไม่มีใครมารบกวนเราฟาเต้จะรับสายจากเทโจจัสมินก็ยึดโทรศัพท์เข้าไปบอกไม่ต้องรับเทโจก็เอามือถือคืนจากอัมริกบอกฟาเต้อาจจะยุ่งบอกให้อัมริกไปก็ได้ถ้าไม่ต้องการที่จะช่วยอัมริกบอกว่าฟาเต้ไม่ชอบบัญชีแต่เรื่องบัญชีนั้นเป็นวิชาที่ตัวเขาชอบฟาเต้ถามจัสมินว่าทำไมวันนั้นถึงได้ไปกับอัมริกจัสมินบอกเพราะอัมริกเข้าใจความเจ็บปวดของเธอเขาชวนไปทานข้าวเย็นเธอต้องไปเพื่อจะพบเขาโดยเฉพาะจัสมินถามว่าเมื่อไหร่ฟาเต้จะจ่ายค่าปรับให้คุณทำอาหารเย็นฉันพังและยังทำให้อารมณ์ฉันเสียคุณต้องทำให้ฉันมีความสุขฟาเต้ถามว่าจะให้เขาทำอะไรให้ละคุณผู้หญิงเทโจก็อุทานด้วยความดีใจอัมริกถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเรียกหาทุกคนเมื่อทุกคนออกมาเธอก็บอกว่าอะคาเดมี่ของเรานั้นได้กำไรแล้วเป็นการวางแผนของฟาเต้ที่ได้ผลโค้ชที่ดีอุปกรณ์และการโฆษณาล่าสุดพ้นจากเขาที่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นกีฬา กรูปีบอกว่าฟาเต้ทำงานหนักเทโจก็บอกว่าใช่คูชเบียบอกเทโจก็สมควรจะได้รับเครดิตด้วยเช่นกันจัสมินบอกว่าพรุ่งนี้เราจะทานอาหารกลางวันมื้อพิเศษอย่าบอกนะว่านัดทานข้าวกับเทโจแล้วฟาเต้ปฏิเสธมีแต่เขาและจัสมินเท่านั้นที่จะนัดทานข้าวกัน อัมริกจะโทรแจ้งข่าวฟาเต้เทโจก็ยึดมือถือบอกว่าทำไมเราไม่เซอร์ไพรส์เขากรูปีก็บอกเธอจะทำอาหารที่ฟาเต้ชอบอัมริกถามว่าแล้วจะให้เซอร์ไพรส์ที่ไหนจัสมินบอกฟาเต้ว่าสถาบันจะปิดวันอาทิตย์เราจะทานอาหารกลางวันที่เวทีมวยเทโจบอกทุกคนว่าจะจัดที่บริเวณเวทีมวยของสถาบันพวกเราจะซ่อนตัวอยู่ที่นั่นพอฟาเต้เข้ามาเราจะพูดพร้อมกันว่าเซอร์ไพรส์จัสมินถามฟาเต้ว่าน่าตื่นเต้นใช่ไหมตัวเธออยากที่จะทำแบบนี้มานานแล้วรู้ไหมเธอก็ทำร่าเริงฟาเต้ก็ลุกเข้ามายืนใกล้ชิดเธอบอกว่าคุณนั้นบ้าจริงๆจัสมินบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะทำอาหารฟาเต้บอกเขาคงจะต้องทานยาแก้ท้องเสียทั้งสองก็หัวเราะและกอดกันเทโจขอให้ทุกคนสัญญาว่าจะไม่บอกให้ฟาเต้รู้เรื่องปาร์ตี้นี้ทุกคนก็สัญญาฟาเต้กลับมาบ้านเขาเห็นการตกแต่งขออภัยและหัวใจที่ทำด้วยดอกไม้บนเตียงเทโจเข้ามากอดเขาจากด้านหลังเอ่ยขอโทษเอ่ยว่าฉันไม่รู้ว่าฉันพูดอะไรผิดทำให้คุณเจ็บฉันสัญญาว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกฟาเต้ถามว่าทำไมคุณถึงพูดว่าขอโทษผมเองก็ทำเกินเหตุไปภรรยาคนไหนก็ทำอย่างนี้คุณคงไม่รู้ว่าสามีไปซื้อน้ำหอมให้คุณเขาก็ยื่นน้ำหอมให้บอกผมไปซื้อสิ่งนี้มาให้คุณผมซื้อมาแล้วและลืมไว้ที่นั่นดูความโง่เขลาของผมสิเทโจก็ยิ้มกล่าวขอบคุณและสวมกอดเขาเขาบอกเธอว่าพรุ่งนี้เขาจะไปที่สถาบันเพื่อทำงานเทโจก็ถามว่าเมื่อไหร่เขาก็บอกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาเอ่ยขอบคุณและขอตัวไปเปลี่ยนชุดให้เธอไปเสิร์ฟอาหารเพราะว่าเขาหิวมากแล้วเมื่อเขาผละไปเทโจก็ดีใจคิดว่าจะวางแผนเซอร์ไพรส์เขาตอนเที่ยงตรงพรุ่งนี้เขาเข้ามาในห้องโทรหาจัสมินเขาถามว่าคุณได้บอกอะไรเทโจ เธอถึงได้เอ่ยขอโทษจัสมินบอกประเด็นคือเธอได้รับการแก้ไขแล้วให้หันมาสนใจดีกว่าว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำอาหารอะไรให้คุณดีเขาบอกอะไรก็ได้ที่อยากจะทำก่อนจะวางสายวันรุ่งขึ้นทุกคนอยู่ที่สถาบันจัดเตรียมสถานที่ที่เวทีมวยในขณะที่ในรถจัสมินบอกเขาว่าจะไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ที่นี่นิมโมถามกรูปีว่าเทโจไม่ได้เชิญครอบครัวเธอมาหรือกรูปีบอกเทโจรู้ดีว่าพวกเราอารมณ์เสียกับครอบครัวเธออยู่ฝ่ายย่าก็ชมเทโจว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมีเหตุผลเธอคิดถึงทุกคนเสมอเทโจก็มองป้ายเอ่ยเบาๆยินดีกับฟาเต้วันนี้หากมีซิมรันกับแคนดี้อยู่ด้วยนั้นคงจะดีพวกเขาคงจะมีความสุขและถ้าฟาเต้อารมณ์ดีเธอก็จะคุยกับเขาวันนี้จัสมินและฟาเต้กำลังเดินมาเขาถามว่าคุณทำอะไรให้ทานวันนี้เธอไม่บอกขอให้เขาอดทนรอบูโซบอกกับทุกคนว่าการจัดเตรียมเสร็จสิ้นแล้วเทโจบอกให้ล็อกจากข้างนอกฟาเต้จะไม่ควรรู้ว่าเราอยู่ข้างในเทโจได้ยินเสียงรถบอกฟาเต้กำลังมาให้ทุกคนเตรียมพร้อมซ่อนตัวฟาเต้ถือขวดแชมเปญจัสมินก็เดินกุมแขนเขาเข้ามาสักพักจัสมินก็ลืมตะกร้าอาหารไว้ในรถให้เขาเดินเข้าไปก่อนเมื่อฟาเต้เข้ามาในเวทีมวยเขาก็แปลกใจที่สถานที่ถูกตกแต่งเขาก็รีบวางขวดแชมเปญทุกคนก็ออกมาเซอร์ไพรส์เขาฟาเต้อึ้งทุกคนรายล้อมดีใจในขณะที่จัสมินกำลังเดินถือตะกร้าใกล้เข้ามา